เซฟขนาดนี้คนยิงมีท้อครับสำหรับแมตเซล ผู้รักษาประตูน็อตติงแฮมฟอเรสต์ที่โชว์ฟอร์มหนึบป้องกันประตูให้ทีมเจ้าป่านับครั้งไม่ถ้วน เอาล่ะย้อนกลับไปเกมเมื่อคืนที่ซิตี้กราวด์ฟอเรสต์เปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลจ่าฝูง แล้วก็เป็นทีมของนูโนเอสเปริโตซานโตขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากประตูของคริสวูดตั้งแต่ต้นเกมไทม์ไลน์ต่อจากนั้นทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ จบครึ่งแรกโดยรูปเกมชวนอึดอัด ตัดภาพไปครึ่งหลัง แน่นอนลิเวอร์พูลเปิดเกมบุกเข้าใส่เจ้าถิ่นชุดใหญ่ และทีมของอาร์เนอร์สล็อตก็มาได้ประตูตีเสมอจากลูกโหม่งของดิโอโกโชตาเกมกลับมาเท่ากัน หนึ่งหนึ่ง โดยที่เวลายังเหลืออีกเกือบครึ่งชั่วโมง ตรงนี้แหละที่โมเมนตัมเวียงกลับมาทางลิเวอร์พูลบ้างครับ เพราะหลังตีเสมอสำเร็จ ทีมเยือนก็ดูจะไม่พอใจกับหนึ่งแต้มลิเวอร์พูลเปิดฉากโจมตีนอตติงแฮมฟอเรสต์แบบปูพรม ประเด็นคือหงแดงมีโอกาสลุ้นประตูจะแจ้ง เกือบพลิกแซงขึ้นนำหลายต่อหลายครั้งแต่ทั้งหมดถูกปฏิเสธโดยชายคนหนึ่ง แน่นอนเรากำลังพูดถึงแมตต์เซลส์ โกลคีปเปอร์เจ้าป่าที่เซฟหมดไม่สนลูกใคร จะช็อตกลางแขนขาออกมาบล็อกลูกวอลเล่ซ้ำจ่อๆของโจต้า จังหวะบินปัดลูกปั่นเผาขนของโมซาร่าที่แฟนหงเตรียมเฮกันทั้งสนาม กระทั่งลูกยิงเครื่องหมายการค้าของกักโปที่บอลพุ่งเรียดแรงทำท่าจะเสียบมุมอยู่แล้ว แต่โกชาวเบลเยียมก็ยังพุ่งปัดได้ทันสำหรับลิเวอร์พูลสามจังหวะนี้ยังไงก็ต้องได้ประตูสักลูกทว่าแมตเซลไม่ยอมให้บอลผ่านมือเขาแม้แต่ครั้งเดียวครับ ยังไม่พูดถึงแนวรับฟอเรสต์ที่ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่แถมยืนกันแน่นในกรอบเขตโทษ ที่สำคัญต่อให้ผ่านผู้เล่นเอาฟิลมาได้ เจ้าป่าก็ยังมีเซลยืนเฝ้าเสาอีกชั้น คือหากจะกล่าวว่าครึ่งชั่วโมงสุดท้ายลิเวอร์พูลเหมือนยิงบอลอัดกำแพงก็คงไม่เกินจริงนักโดยหลังจบเกมมีการเปิดเผยสถิติน่าเหลือเชื่อว่าแมตช์นี้ทีมของอาร์เนอร์สล็อตยิงตรงกรอบทั้งหมด เจ็ด ครั้ง แต่แมตเซลป้องกันประตูไปถึง หก เซฟ พูดได้เห็นภาพหากตัดลูกโหม่งของโจต้าที่สุดปัญญาจะป้องกันออกไป โกเจ้าป่าคนนี้ก็ไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งส่งบอลเข้าประตูเลย แม้แต่อาร์เนอร์สล็อตยังบอกว่าเขาไม่สามารถเรียกร้องอะไรจากลูกทีมได้มากไปกว่านี้แล้ว ตรงกันข้ามกุนซือลิเวอร์พูลยังเอ่ยปากชมแมตเซลที่โชว์ฟอร์มหนึบทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับแมตเซล เจ้าตัวไม่ได้เพิ่งจะมาเก่งเอาในเกมนี้นะครับ เพราะปัจจุบันพรีเมียร์ลีกผ่านครึ่งทาง เซลเก็บคลีนชีทให้ฟอเรสต์ไปกว่า เก้า เกม นำเดี่ยวทิ้งห่างอันดับ สอง อย่างพิกฟอร์ดและรายาที่ เจ็ด นัด คือก่อนจะมาเสียประตูให้ลิเวอร์พูล ช่วงเดือนที่ผ่านมาเซลเก็บคลีนชีทรัวๆสี่เกมติด หากรักษาระดับท็อปฟอร์มไปเรื่อยๆ เชื่อว่าเซลมีลุ้นรางวัลถุงมือทองคำประจำซีซั่นแน่โดยตลอด ยี่สิบเอ็ด นัดที่ทีมเจ้าป่ามีโกลคีปเปอร์คนนี้ยืนเฝ้าเสา พวกเขาเสียประตูแค่ ยี่สิบ ลูก แถมเมื่อไปเทียบกับโกลคนอื่นๆ เซลยังมีเปอร์เซ็นต์เซฟมากสุดด้วยครับ เอาล่ะฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจสงสัยว่าหมอนี่เป็นใครมาจากไหนกันล่ะ ฝีมือร้ายกาจขนาดนี้ทำไมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนสำหรับแมตเซล ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ สามสิบสอง ประวัติคร่าวๆเซลเกิดและโตที่เบลเยียม เส้นทางอาชีพก่อนหน้าค้าแข่งกับทีมในลีกบ้านเกิด ก่อนจะย้ายมาผจญภัยกับนิวคาสเซิลสมัยโลดแล่นในแชมเปี้ยนชิพ ทว่าจนแล้วจนรอดเซลไม่สามารถขึ้นมาแย่งชิงมือหนึ่งในทีมสาลิกาดง เขาระเหตุระเหินกลับไปนับหนึ่งใหม่กับอันเดอร์เลชที่เบลเยียม ก่อนจะมาลงหลักปักฐานกับสตาร์บวกในลีกเอิงอยู่หลายปี อย่างไรก็ตามเซลได้รับโอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง เมื่อตลาดหน้าหนาวฤดูกาลก่อนฟอเรสต์ซื้อเขามาร่วมทีมด้วยค่าตัว แปด ล้านยูโร ช่วงเวลาต่อจากนั้นก็อย่างที่เห็น เซลช่วยทีมรอดตกชั้นเมื่อปีที่แล้ว ก่อนจะมือออกแสงพาเจ้าป่าบินสูง ขึ้นมารั้งอันดับ สอง ในฤดูกาลนี้สำหรับ Nottingham Forest ไม่ว่าปลายทางจะไปจบตรงไหน สิ่งหนึ่งที่ต้องไม่ลืมคือผู้รักษาประตูที่ชื่อแมสเซล ได้กลายเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ผู้สร้างความแตกต่างให้ทีมอย่างแท้จริงครับ